ชมเข้าเรื่องของเราครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
The People Show เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้กันนิดนึง
อืม อืม
ซีรีส์ไทยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์
เออ
นะที่รัฐบาลก็ส่งเสริมสนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะนอกจากจะเอามาฉาย
อืม
on air ในประเทศไทยแล้วนะ แต่ว่าในต่างประเทศตอนเนี้ยพวกซีรีส์ต่างๆเนี่ยโอ้ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายต่างประเทศมี meeting แฟนของแฟนคลับในต่างประเทศกันเพียบเลยนะ
อุ๊ยตายแล้ว อุ๊ย
นี่ล่าสุดกิจกรรมนี้ท่านผู้ชมฮะก็เป็นการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์นะฮะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะหรือว่า
ค่ะ
DIPROM เนี่ยเขาจัดกิจกรรมนี้ฮะสานฝันปั้นนักเขียนบทสร้างสรรค์โตไวอย่างมืออาชีพกับกิจกรรมนี้นะครับส่งเสริมอุตสาหกรรม
อืม
DIPROM ผ่านบทละครเชิงสร้างสรรค์พัฒนาและผลักดันนักเขียนบทละครหน้าใหม่ให้ก้าวสู่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยได้อย่างมืออาชีพแน่นอนที่สุดฮะ
ค่ะ อืม
ซีรีส์จะดีไม่ดีมาตั้งแต่ต้นทางไม่ใช่แค่นักแสดงอย่างเดียวนะ
บท ใช่
ถูกไหมอ่ะคุณเป็นนักแสดงอ่ะ
คือสำคัญเลยนะบทมันต้องดีพอบทมันกลมปั๊บอะนักแสดงมาเป็นตัวชูโรงถ่ายทอดออกมาแล้วก็มุมมองของผู้กำกับอันนี้ก็สำคัญ
เออ อ่ะ อ๋อเหรอ อ๋อเป็นแต่ละส่วนกันเลยคือต้องดีทั้งหมดอ่ะใช่ไหม
ใช่ ถ้าบทดีแต่นักแสดงตีโจทย์ไม่เก่งหรือผู้กำกับกำกับมองมุมภาพไม่ขาดคุณมันก็ไม่ได้ทั้งหมดมันจะผสมลงแบบให้มันลงตัวแบบเป็นบทเป็นเรื่องราวที่มันกลมแล้วมันก็กลิ้งกันไป
อ๋อ ให้มันกลมกล่อมเนาะ
ใช
ซี่รีส์ละครสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะอันนี้คือจุดเริ่มต้นคือนักเขียนบทก่อนนะครับท่านผู้ชมใช่โครงการนี้ทาง
ค่ะ อืมอันนี้สำคัญ
DIPROM นะเขาจัดอบรมจากมืออาชีพเลยที่มีชื่อเสียงนะฮะทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังในวงการบันเทิงเลยนะครับให้กับผู้เข้าร่วมโครงการและจัดการประกวดเค้าโครงบทละครจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด
อืม ค่ะ
26 คนนะครับแล้วก็คัดเลือกสุดยอดนักเขียนบทละครโทรทัศน์โดยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีประสบการณ์ด้านการเขียนบทละครด้านอุตสาหกรรมบันเทิงมาอย่างมากมายเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยก็จะได้จัดทำเป็นภาพยนตร์ตัวอย่างเป็น trailer นะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีโล่มีเงินรางวัลนะฮะแล้วก็ได้มีการปิดกิจกรรมและมอบรางวัลสุดยอดนักเขียนบทละครโทรทัศน์
อืม ค่ะ
ผ่านไปแล้วนะครับ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ CDC ครับนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาก็ให้ความสำคัญกับซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้มากๆเลยนะครับก็ช่วยผลักดันสินค้าไทยเนาะสร้างกระแสนิยมการบริโภคสินค้าไทยก็เนี่ยอย่างต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะแยะเลยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นเพราะว่าอะไรล่ะ เนี่ย
มาจากหนึ่งเลยละครซีรีส์ต่างๆ
ถูก
เขาก็มาตามรอยจริงๆหรือบางอย่างที่อย่างตอนนี้ที่มันมีกระแสอยู่ก็จะมีของเกาหลีที่เขามาถ่ายในประเทศไทยแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
ไปสถานที่ต่างๆอันนี้มันก็เป็นการช่วยโปรโมทประเทศไทยเหมือนกันนะคะ
ถู กนี่อันนี้เขาเรียกว่าแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมถึงสร้างคุณค่าทางสังคมได้อย่างดีมากๆเลยนะฮะจริงๆก็อยากจะเห็นหลายๆหน่วยงานเนาะออกมาส่งเสริมสนับสนุนวงการบันเทิงแบบนี้เนาะก็
อืม ค่ะ อืม
เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มันเข้าถึงได้ง่ายและเข้ายุคเข้าสมัยด้วย
ใช่ค่ะ